นี้เนี่ย
อย่าเอาสำเนียงบ้านเกิดมาอย่าเพิ่งงัดมา
จะว่าจังสันเด้อครับ
<laughs> คือเมื่อกี้เนี่ยรางวัลที่ได้ไปเนี่ยเป็นรางวัลที่รุ่นพี่เนี่ยเขาไปทำชื่อเสียงนะคะเป็นที่ยอมรับแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคมแต่รางวัลต่อไปนี้เป็นรุ่นพี่ที่น้องๆภูมิใจมาก
ครับ ถูกต้อง ใช่
อยากมอบโล่ให้
ใช่
เพราะว่าทำประโยชน์ให้กับน้องๆในคณะเยอะมาก
ใช่ครับ
รางวัลนี้เราเรียกอย่างเป็นทางการว่าเกียรติยศสายใยนิเทศศาสตร์ค่ะ
ใช่ครับ
คือเป็นรุ่นพี่ที่กลับมาดูแลกันดีมาก
ใช่ผมเชื่อไหมพี่ซีจนถึงทุกวันนี้เนี่ยโอเคผมอาจจะไม่ได้สนิทกับรุ่นพี่หลายๆคนเยอะขนาดนั้นแต่ทุกวันนี้นะเวลาผมไปกินข้าวร้านเจโอ
ค่ะ
ยังเห็นน้องรุ่น51ไปนั่งคุยกับพี่รุ่น2รุ่น 3จริงๆแบบถ้าเกิดผมมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดไม่ใช่คณะเราเนี่ยทำไม่ได้หรอก
มันเป็นสายเลือด แต่ปีนี้พิเศษนะเพราะปกติเขาจะมีปีละคน
ทำไมครับ อ๋อ
ปีนี้มีคนได้รางวัลนี้2ท่านด้วยกันนะคะแยกจากกันไม่ได้จริงเผอิญรวบรัดตัดความเลย VTR ไม่ต้องมีเพราะเรารู้จักพี่เขาดีอยู่แล้ว
ครับ
ปรบมือให้กับพี่กรอยกิติพงษ์ทุมวิภาสและพี่เกจิระมาลิกุลค่ะ
รุ่น 15ครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาจากทางไหนครับโอ้โห
เพลงเป็นพี่เขาดีมากเลยอะ ไว้ใจมาก มาแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้พี่เกดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มอบกันก่อนนะ เรามีเรื่องจะคุยกันเล็กน้อยกับพี่ๆเขาด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
มอบโล่ก่อนนะคะ เรียนเชิญพี่ตู่มอบเลยนะคะ และก็ช่อดอกไม้ด้วยนะคะ
อ๋อตอนแรกผมตกใจนึกว่าปกติรางวัลนี้เรามีคนเดียวนึกว่าจะให้โล่อันนึงแล้วไปหักแบ่งครึ่งกันพี่เก้ก่อน
อุ้ย ไม่เขาเชยชมกันคนละ7 วันสลับบ้านไปเรื่อยๆน่าภูมิใจนะคะได้ทั้งคู่นะคะ
อ๋อ
เรามีงบค่ะน้อง
คณะเรารวยอยู่แล้วพี่ บอกแล้วถึงแม้ว่าเราจะอยู่ฝั่งนี้แต่เราก็เป็นเศรษฐีบ้านนอกนะ
เห็นด้วยนะคะ น่าภาคภูมิใจค่ะเป็นรางวัลที่ได้รับการโหวตนะคะ จากน้องๆในคณะจากใจเลยนะคะ
ใช่เขาบอกว่ารางวัลนี้นะครับก็เป็นรางวัลที่เพื่อยกย่องพี่ๆนิสิตเก่าที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับสมาคมนิสิตเก่านิเทศศาสตร์นะครับ
ขอบคุณมากเดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนค่ะพี่แก้พี่ก่อยค่ะเดี๋ยวขอบพระคุณนะคะพี่ตู่ด้วยนะคะ
คุยกันก่อนนิดนึงครับคุยกันก่อนคุยกันก่อน
อะไรคะน้องยังไม่กลับค่ะน้องยังไม่เมาหรอก
เอาล่ะพี่นานๆคณะเราไม่ได้มีอะไรเป็นทางการขนาดนี้เยอะขนาดนั้นแล้วครับเอาสักหน่อยแล้วกันครับ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลนี้
ที่ได้รางวัลนี้ครับพี่ก่อนครับ
รู้สึกขอบคุณนะครับที่ เมตตากันแล้วก็ เห็นความดีกันนะครับ ที่ทำไปทุกอย่างก็เพื่อความเป็นสายใยเพื่อความเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ มีอะไรก็ยินดีที่จะรับใช้โดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทนครับ
ค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่กร่อยหน่อ
หล่อเข้าไปอีก จากที่ได้รางวัลแล้วยังหล่อเข้าไปอีก
ย โอ้โห
พี่เกงคะ
ก็ เล่นที่คณะนี้สนุกที่สุดแล้วครับ คือไม่ว่าจะ
ค่ะ
เจ็บปวดมาจากไหนนะฮะอยู่คณะนี้มันมีความสุขครับ เข้ามาก็ นั่งโต๊ะควายได้นานเท่าที่จะ อยาก
อยากจะนั่งเนาะ
นะฮะ ครับครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อน้องๆนะครับผมทำงานเรื่องแรกเนี่ยก็ใช้น้องมา เพราะฉะนั้นก็ ช่วยชีวิตนี้ก็รู้สึกว่าผูกพันกับคณะนี้ครับ
ครับ
ก็ขอฝากไปเจ้านายผมด้วยนะฮะ ก็ขอให้เข้าใจนะฮะคือส่วนหนึ่งก็ มาแบ่งเวลาให้กับสายใยนิเทศนี่แหละครับครับสวัสดีครับ
ถูกครับ และยืนยันว่าจะไร้สาระต่อไป
ค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับพี่เกมพี่กรอยอีกครั้งหนึ่งครับ
คุณครับ
และนี่แหละครับคือช่วงพิธีการของคณะเราซึ่งปกติจะมีโอกาสน้อยมาก
ใช่แล้ว
ก็เอาเรื่องง่ายว่าวันนี้ 100% เนี่ยอันเนี้ยเป็นแค่
นี่พิธีการแล้วเหรอ?
5%